ครับก็สวัสดีครับ ผมพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพ้อกับทิดกำคือเก่าครับผมมื้อนี้ ไปใส่ลอบมาพี่น้อง ไปยามมาไอ้ไส้กุ้งไส้กุ้ง ไปยามมาได้กุ้งบักหลายนี่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันครับว่าได้น้อยได้หลายปานใด นี่ครับผมตัวบ่ได้เลือก ยังบ่ได้เลือกออก นี่ตัวเลือกออกแล้วนะครับ เลือกออกแล้วบัดนี้ผมก็จะทำการเลือกนะครับ เออมื้อนี้กับข้าวแซ่บๆเลยครับมื้อนี้ของเด็ดอีกอันหนึงคือกันล่ะครับเนี่ย สิเอามาป่นครับพี่น้องมาเบิ่งกันเด้อครับเด้อบัดนี้เด้อเดี๋ยวผมเลือกกุ้งก่อนบัดนี้ โอ้พี่น้องเอ้ยเต้นดงเด้งดงเด้งเลยพุ่นน่ะ อืม กุ้งงามๆเลยพี่น้อง เลือกออกเลือกออก อืม พี่น้องเอ้ย เลือกกุ้งนำกันมื้อนี้เลือกแล้วก็สิไปล้าง ล้างแล้วก็สิมาตำป่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แซ่บๆแซ่บๆโลดมื้อนี้ อืม ครับถามมาเบิ่งกันครับว่าเลือกแล้วสิไปเฮ็ดจั่งใดแบบใดครับผม ครับผมนี่มาเบิ่งกันครับบัดนี้ นี่ก็เป็นกุ้งที่เลือกออกมาแล้วนะครับ อืมโอ้ยงามเลยครับเนี่ย เนี่ยไข่ก็มี เลือกกุ้งมาแล้วครับนู่น อืมคักๆครับคักๆมื้อนี้ หวานจ่วยๆเด้อ โอ้ กุ้งเต้นเบิ่งเด้เนาะ อืมมาเบิ่งกันครับมื้อนี้มาเบิ่งกัน เฮ็ดหยังกินน้อบัดนี้เนาะนั่งคิดก่อนจะข้าวสิป่นหรือสิ เฮ็ดกุ้งเต้นซั้นเด้พี่น้อง มันจั่งสิได้แซ่บๆกินหยังจั่งสิแซ่บ มาเบิ่งกันครับมาเบิ่งกัน มาครับพี่น้องบัดนี้เอากุ้งลงไปในครกแล้วนะครับกับบักขามเปียกหน่อยหนึง ตำครับผมบัดนี้ ป่นกุ้งครับกินป่นกุ้ง เนี่ยครับขามเปียกตำใส่กัน โอ้แซ่บๆบ่มีบักกอกพี่น้องเอ้ย ลองตำมุนปานใดดอกตำมุนแห้งมันบ่แซ่บ อืม แซ่บนำกันพี่น้องเอ้ย อืม ไปโลด น้องเอ้ย นี่ละ ป่นกุ้งป่นกุ้งมื้อนี้ เบิ่ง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  ยอดเลย อืม หนวดหลายขนาดเลย <laughs> ลืมเอาก้านกล้วยมาตำวะ งานสำเร็จแล้วพี่น้อง ต่อไปเราก็ ข้าวคั่วครับ ใส่หลายมันแหยะ ผงชูรส พริกป่นครับผม แล้วก็ ปลาแดก ใส่ปลาแดกสักหน่อยนะครับ อืม แล้วก็ตามมัน ทรงเลงทรงเลงให้มันเข้ากันพี่น้องเอ้ย โอ้ยหอมครับ ตำไปเรื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็สิเอาหอมมาลงนะครับบัดนี้ อ่าครับผมบัดนี้ก็ ใส่หอมผักชีผักใส่แยะลงไปนะครับ คนใส่กันโลดบัดนี้ มันจังหอมดี บ่ต้องโห้ยครับผม สูตรเร่งด่วนครับ โอ้ยหอมคักมื้อนี้ อืม กินกับตำบักหุ่งครับบัดนี้ก็สิตำเอ้ยบักถั่วครับ ตำบักถั่วพร้อมมื้อนี้ อืมเบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกันมื้อนี้ เป็นตากินบ่ เนี่ยพี่น้องเอ้ย เนี่ย ป่นกุ้งพี่น้องมามามาบัดนี้ มาครับผมบัดนี้กินนำกันครับ
สำนักงานประกันสังคมจังหวัดระยองนะบ่
ตำถั่ว ทอดไก่ นี่ก็ ไอ้ ป่นกุ้งครับป่นกุ้งผักก็เป็นบักแตงบักเขือ
ฮะ
ถั่วพู
คือเอาแพงเลยเนาะ
ดอกแค่ครับผมมามากินข้าวนำกันครับแซ่บๆพุ่นเพิ่นก็มีมาคือกันครับ
ฮะ ตัวเนี่ยก็
มามากินข้าวหลายๆคนโซเลกันไปนำจังม่วน
อ๋อ
มาบัดนี้มากินข้าวเด้อ
มาขนาดนั้นครับ สุดยอดเลย
นี่แหล้วในสางในสานี่แหล้ว
ไป
ไปอืมในกุ้ง
หลายอยู่
อืมจับจับ อืมน้อง ขนาดเลย
อืม
ก้อยกุ้งดิ
ปนปนมวนก้อยมาเลยมากินกัน อืมพี่น้อง อืม
ถึงบ่แล้วเอา
แซ่บแซ่บตำบักถั่ว
ยื้อเอา
อย่าขยับดูอย่าขยับดู
อืม
ผมจัดกล่องเป็นแล้ว
นาง มันคักคักคัก
จ้าแล้วยื้อเอา
ข้าวหมกถั่ว
จวนเลย
ป้าว่าเมื่อคืนเห็นงูเหลือมเนาะป้าเนาะ
อืม
หน้าวัดตักบกอะบ่ะ เห็นบ่อยมากงูเหลือม
เขาบอกว่างูตัวนี้มันเป็นงูเจ้า
จากบกอยู่ไส
เหรอ อ่ะ
บ่
ชากระบอก นี่เลยว่ะ
วัดตากบกเคยกัน ตัวบักไง
วัดใหม่บ่
อืม
วัดใหม่
อ๋อเออ
นี่วัดไกลๆนะ
อืม
ชากระบอกจริง
กำลังลอยขามเนี่ย เขาเห็นหลายคนแล้วงูตัวนี้ พวกนาเสรีนานั่นก็เห็น
หมู่ดามันมาหากินที่กันเนาะ
อืม
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ
สู้ตัวนั้นไปอยู่น้ำคลองนะแล้วคาบมาเลยหางรัดคอเลยโอ้แน่นอน อยากลงไปซอยเลยแต่โอ้มันยังอยู่
ตำหมกตัวตำหมกตัว อืมโอ้แซ่บเนาะ
อืมอืม
ป่นกุ้งก็แซ่บแซ่บว่ะ
เมื่อวานเออฝนเออฝนตัดผมได้สี่สิบ
จับเลย อาจารย์จับ
ตัดมาเปียงหัว
อืม อืม หนวดกุ้ง ครับ นี่หน่อยนะมันกินครับ
เดี๋ยวนะ หนัว
ตัวนี้
เก็บหัวใส่ละคลิปเจ้า
ก้อยปูก้อยปลาดิ
หืม คลิปเจ้าฟังใช้ลง
ที่ผมยังมีแต่ ขายยางพาราเท่านั้นนะ
อ๋อมียางพาราขายติ
นี่แหละสวนพวกเนี่ย
ต้นเดิม
นี่เขา ทั้งน้ำคอเขากำลังกรีดอยู่
อ๋อไปถ่ายแล้วติ
อืมผมขับผ่านมาพอดีนะ
<laughs>
เบิ่ง YouTube ค่ะ เขามีเชือดคออีสาวเอ็น
ไม่ค่ายุ่นน้องของมุงกับสุดแล้วเรียน
สาวบริษัท
อืม
คือสองใบเลย
ผมอยากซื้อทุเรียนตัวเนี้ยหาซื้อต้นทุเรียน
นี่เหรอ
มาปลูกบ้าน
เนี่ยของเจ้าของบ้านนี่เลย
ไม่เหนื่อยใกล้
ฮะ
ของเจ้าของบ้านนี่เลยแล้วปลูก
เราขายบ่
เอาไปแล้วปลูก
ปลูกขายบ่
แล้วพอขาย
เพาะทุเรียนขาย
อ๋อ
เพาะเบี้ยขาย
เดี๋ยวเสร็จผม
หมองจะไปรับอันพนักงานน่ะ
เอาสักสิบต้นนะ
นี่ละใกล้ๆบ้านน้อง
ตอนนั้นหมองเพิ่นไปรับพนักงาน
เอาบ่เป็นย้ายนี่บ่
ของเจ้าของบ้านใหม่ มันเป็นของย้ายเด้ของเจ้าของบ้านเจ้าของใหม่
เจ้าของหม่องที่เขาอยู่นี่บ่
อืม
อืม
นี่ก้อนหอดบ้านจริง
รถกับหมองเราไปรับพนักงานน่ะ แซ่บย่องแซ่บ
ระวังเมื่อนั้นนะ
ขอสองจานวะ
เมื่อนั้นระวังพาย้ายคนนั้นขายหลังนั้นนะ
ว้า
แล้วก็ต่อต่อ ซื้อต่ออีก เอา
อืม
เขาต้องหมดไปสองแล้วครับเหลือข้าวสวย กินปันก้นครับ
อืม ผักหน่อยมั้ย อ๋อมากินส้มตำ
มึงอ่ะ
ตำถั่วไหมบอกผิด
ตำถั่ว มันถั่วอะไรมั่ง
มันกินทั้งไข่มันนั่น
อืม
ถั่วกับหวานอยู่วะ อืม อืม
ปรุงดิ
ยำแบบแห้ง
ตับ
อืม
<laughs> ไม่มาขามบ่
เออ
อ๋อ
ตับกุ้ง <laughs> อืม อืม
พวกเขากินข้าวต้มอยู่
อืม
จำคนทาขวดเลย
อยู่กาฬสินธุ์เนี่ยพระองค์หนึ่งบิณฑบาตพระองค์หนึ่งขี้ข้านบิณฑบาต พระองค์ขี้ข้านแบบมาขโมยพระองค์ขยัน
อืม
แท่งกันทำ
เออ
โอ้ยบอมกันนะเฮ็ดครับอายุเจ็ดสิบไปเลย โอ้ยหลวงพ่อ อยู่ได้จักปีอยู่ในคุกเลย
กี่ข้างยังไปรักของเขาอีกเนาะ
ตื่นตายแล้วสิบโมงเรา บ่ค่อยไปบิณฑบาตเนาะมีแต่นอนเนาะ
อืม
หิวต้องหิว
อืมผมผมขอเราเต็มซึ้ง
หิวหิวเดินไปกุฏิองค์นั่นแหละขโมยอ่ะ
สดสดสดเนี่ย ก้อยกุ้งกินกันหลายๆคนมันแซ่บ
อืม
ผู้ใดใส่อ้ายวะ
อืม
อืม
โอเค
ให้โรงเรียนไม่ถือว่า
อืมถึงวันยัง ยังไม่ได้พยายาม
ปลาเขาบ่ปลา
เขา เพราะมันใจว่าสิเอาปลาปลาลูกคอก มันสิเอามาเลี้ยง
อืม
ปลาลูกคอกมันเข้าถึงนั่นอยู่
มันเข้าวะ
มันบ่เข้า
เล่นอย่างหนักก็ต้องตักเอา
โอ้ยมันลึกเนาะป่ามันลึกเนาะ กุ้งมันจะเข้าแทนดิ
อืมมันก็แนวดักกุ้งนี่ล่ะ แต่ว่าปลาลูกคอกมันเข้ามันบ่เข้าให้ปลาอื่นบ่เข้า
ตะข่ายมันน้อยบ่เนี่ย
มันตื้นใส่ตื้นหรือใส่กุ้ง
อ๋อ
อืม แบบแซ่บพี่น้องเอ้ย
ถูกไหม
เอา อาหารถูกปากรสชาติถูกใจ
เจ้า
กินไม่มีหยุด
อืม พอ ผมบ่กินตอนไหนก้อยกุ้ง
ห้ามห้าม
ที่เรียกว่าสิเฮ็ดกุ้งเต้นโอ้
กุ้งมันบ่
มันตายแล้วเนาะ
กุ้งมันบ่เต้น
มันบ่ตาย
แม่นบ่ฮะกุ้งมันบ่เต้นเข้าใจ
มันฉีดแล้วไหม
อันตัวมันซีดเอาออกจากตู้เย็นเนาะยามมื้อคืนนี้เนาะ
อ๋อ เอาเอามือบ้านเหรอ
เออยามมื้อคืน มื้อวาน ยกขึ้นมามาก็เลือกกุ้งเลือกกุ้งแล้วก็เรื่องก็โทรมาพอดี กล้องก็ย่างมา
ก่อยเตรียมฟังว่าอืม
มันสิเฮ็ดกุ้งเต้นน่ะ มันกินยาก
ก่อยไม่กินแน่เลย
มันต้องกินข้าวเหนียวเนาะกุ้งเต้น
เออ
เหนียวเนาะ
แต่ตักใส่นี่มันก็สิลงเด้งลงเด้งอยู่ซดบ่ได้
บ่แต่ตอนตอนเจ้ามามันเต้นบ่
แต่
มันเต้นแล้วมันลอยน้ำ <laughs>
ปกติมันเวลาที่เขาเฮ็ดขายในภัตตาคารมันตุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเต้นบ่
ใช่ไปจะจะกัน
สองอัน มันก็มีแค่
ผมเห็นหมู่สั่งกินหรอกสั่งกุ้งเต้นมามันเต้นเด้
อะไรเหรอ
อืม งาม มันหมด
อืม
พวกไปสั่งกุ้งเนี่ยถ้ากุ้งบ่เต้นบ่เอานะครับเด้อมันเต้นอย่างดีเลย เจ้าของเจ้าของร้านก็หนักใจนำโอ้ยเอามานานแล้วจังมันสิเต้นหรือบ่เต้นเด้อล่ะวะ กินกินให้แน่ล่ะวะให้ข้อยได้เงินนำพวกเจ้าเนี่ยล่ะวะ
หวาน หวานมะขามหวานปลาแดก
หวานมะขามเนี่ย
กุ้งก็เลี้ยงมาหลายมื้อแล้วล่ะบ่จักสิเต้นหรือบ่เต้น เบิ่งเอาเองล่ะวะ มันก็บอกใจเห็นใจเราอยู่ดอกแม่นบ่ครับ
อืม
<laughs> กุ้งหลายมื้อเลยเนาะ <laughs> จนเหงาเลย
อืม
ป่านนี้พวกไปกินสั่งใส่มันเต้นอย่างเดียวนะวะ
อืมเป็นแม่ถือบักพริกบักหยังไปมันก็ตายแล้วเนาะ
อืม
นี่จะบอกกอกที่หวานครับ
บักนั้นแล้วว่าพนักงานเสิร์ฟแล้วว่าพี่ถ้าเจ้าจะมันเต้นดีๆเจ้าเฮ็ดใจฮู้บ่พี่เอาเงินมามันว่าขอยจะมันเต้นว่าเฮ็ดหยังล่ะนี่ตู้เพลงอยู่นี่เด้
อืม
<laughs> ยอดตู้เพลงไง <laughs> มันสิเต้นตามตู้หมดแล้วว่า หัวเรา
อืม เบิดสามพี่น้องเลย
ความด่วน
อิ่มบัดนี้ ขอปิดลงเพียงแค่นี้นะครับเด้อ อิ่มแล้วสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ดีครับ